ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมมือถือที่ชื่อว่า Toilet Fight วู้ฮู้ซึ่งเกมมือถือเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องมาปกป้องฐานทัพของ Cameraman ค่ะ ซึ่งเจ้า Cameraman เนี่ยก็จะต้องออกไปปกป้องสู้กับเจ้าหัวโถส้วม Skibidi Toilet ไม่ให้เจ้าพวกหัวโถส้วมเนี่ยเข้ามาทำลายป้อมฐานของเราได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มเลเวลหนึ่งกันเลยด่านแรกมาแล้วก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องใช้กรวยขวางถนนนะคะวางเป็นแนวนอนแบบนี้ก่อน แล้วก็ส่งเจ้า cameraman กับเจ้าหัวกล้องเนี่ยออกไปสู้รบนะ มันก็จะมีสายยิงไกลกับสายยิงสั้นนะคะ ใช้อาวุธปืนก่อนก็แล้วกัน ยิงเจ้าหัวโถส้วมไม่ให้มันบุกรุกเข้ามาในฐานทัพของเรา
มากันเต็มเลยดูสิอุ้ยมาเป็นขบวนเลย
จิ้ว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 
แล้วเขาจะรีบไปไหนกันล่ะเนี่ย
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
จะไปช้อปปิ้งหรือเปล่า
มันพยายามจะบุกเข้ามาในฐานของเรา เราจะต้องปกป้องไม่ให้มันเข้ามาได้ ไอ้เจ้าหัวโถส้วมกลับบ้านไปชิวๆ
บังไว้นะ ถ้ามันเลยมาแถบสีเหลืองข้างล่างนี่นะ เมืองเราต้องถูกบุกรุกแน่ๆเลย
วู้ฮู้ในที่สุดเลเวลหนึ่งเราก็ผ่านไปแล้ว เรามาต่อกันที่เลเวลสองกันเลยดีกว่า จะเป็นเจ้าหัวโถส้วมตัวเดิมหรือเปล่านะ เหมือนเดิมเลย วางกรวยขวางถนนไว้ก่อน วางเป็นแนวนอนท่าทางจะดีที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ส่งนี่เลย ทหารผู้กล้าของเราออกไป เจ้าทหาร cameraman กับเจ้าทหารหัวกล้อง
โอ้โห รอบนี้มาสามทางเลยดูดิเฮ้ยเครื่องบิน
สามทางเพราะว่ามันมีสามแยก
เก็บเครื่องบินกัน เครื่องบิน เครื่องบิน
ของฟรีของฟรีเก็บไว้กัน
โอ้ยดูดิ ตังเต็มเลย
โอ้ยมันจะบุกเข้ามาแล้ว มันจะเข้ามาแล้ว มีช่องว่าง มีช่องว่าง มันจะเข้ามา ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ทุกคนยิงเข้าไป
เรียบร้อย เอาล่ะ ได้เวลาแล้วที่เราจะไปด่านถัดไปกันต่อนะ เราจะข้ามเลเวลกันเลย เพราะว่าเราเล่นไต่ระดับเลเวลขึ้นมาเริ่มสูงแล้วนะ ไม่เลย เจ้า Titan Camera ออกไปสู้ที มันจะยิงได้หรือเปล่านะ
นี่ระดับบอสมาเลยนะเนี่ย
เราจะใช้ยางล้อรถยนต์เนี่ยขวางไว้ก่อน ไม่ให้มันเข้ามาในฐานของเราได้
โอ้โห แล้วดูดิ แต่ละตัวเรา up level ขึ้นมาเนี่ยอย่างเท่เลยเห็นว่าเปลี่ยนชุดด้วยนะ
ส่งบอส Titan Cameraman ไปสู้กัน <laughs> อุ๊ย Skibidi ทหาร มาแล้ว แล้วก็ต้องยิงสวนไปดีฟิว
โอ้โห ระเบิดนิวเคลียร์ด้วยกระจาย
เกือบแล้วเกือบแล้ว เราใช่ปะเกือบตุย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำการเคลมโบนัสกันก่อนนะ
เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะ
เราเปิดร้านค้าก่อนดีกว่านะฟืบแล้วเราก็เก็บตังค์ฟรีมาเลย เก็บคริสตัลสีม่วงฟรีมาด้วย
นี่ต้องไปช้อปปิ้งเพิ่มแล้วล่ะ มีอะไรขายมั้งอ่ะ
เยอะแยะ โดยเฉพาะ skin ของเจ้าพวก Cameraman เนี่ย อย่างเยอะอะเฮ้ย มีลายไอรอนแมนด้วยเหรอ <laughs> น่ารักเชียร์เอาล่ะ เราจะมาใส่ skin ของเจ้าหัว cameraman กันดีกว่านะ นี่เลย เราเลือกเป็นเจ้านี่ดีกว่า เจ้าหัวกล้องวิดีโอนะ ท่าทางตัวนี้จะเก่งนะ
ถือสนับมือด้วยถ้าจะโหดนะ
ใช่ ท่าทางจะโหดเพราะว่ามีสนับมือนะ มันเป็นตัวยิงใกล้ใช่ไหมโอเค ลองดิตัวฟรีซะด้วย เอาล่ะ continue กันเลย
ว้าว อัพแล้วแล้วถือขวานเหรอ
ใช่ ตัวนี้มันถือขวานกะโล่ด้วยนะ <laughs> ไม่ถือสนับมือแล้วนะมาเลเวลต่อไปกันเลยดีกว่ามาวัดดวงกันดิว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าก่อนอื่นเนี่ยต้องวางยางล้อรถยนต์ด้วยนะห้ามลืมเลยอันนี้แบบว่าถ้าลืมวางนี่เศร้าเลยนะ <laughs> เอาไปเลยเจ้าหัว cameraman
อุ้ยดูดิมันโพกหัวมาด้วยเป็นทหารเหรอ
นี่เรามีสายระเบิดไปด้วยสายเคลี้ยงระเบิดตุ้ม
โอ้ยตุ้มตามตุ้มตาม
ตุ้มเคลี้ยงไปเลยลูกจัดการมันเลย <laughs> อุ้ยมันออกไปสู้แล้วเจ้า cameraman ขวานเนี่ยมันเป็นมือขวานประจำกองทัพของเราเลยนะ
โอ้โหเราอัพโหดนะเนี่ยดูดิออกไปสู้กันเองได้ด้วยไม่ต้องใช้โล่เลยนะ
ดูมันเฉาะนี่วะ <laughs> มาอีกทางนึงแล้วต้องรีบยิงยิงระเบิดออกไปโอ้โหใส่โหดนะใส่โหดเป็นสายต่อสู้นะอันนี้ใส่มือวางระเบิดนะกับใส่มือขวาน <laughs> เฮ้ยถ้าคิดจะเข้ามาไม่ง่ายหรอกนะพรรคพวกโอเคเดี๋ยวเราเคลมของกันก่อนเลยดีกว่าอุ้ย skin สวยๆทั้งนั้นเลยเอาละมาต่อกันเลยดีกว่านะอย่าให้เสียเวลา
อ่านสิบดูดี
ต่อไปต้องเจอกับบอสจีแมน
โอ้โหเราจะไหวอ่ะอ้อมนี่มันบอสเลยนะ
ต้องลองดูต้องลองดู <laughs> วางยางล้อรถยนต์เป็นกำแพงไว้ก่อนนะส่งเจ้า cameraman ออกไปเจ้าหัวกล้องวิดีโอสู้เขาสู้เขามาแล้วเจ้าจีแมนเอ้ยเจ้าจีแมน
ไม่น่าไหวอะเนี่ย โอ้โหนั่นเลือดแล้วนะเลือดหรือน้ำเปล่า
โดนลุม
โอ้โหซวบเลยอะ
ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะแพ้นะถ้ามันไม่ยิงเลเซอร์มานะ
ไม่ทันได้ยิงอะดิตัวขวาเราโหด
ของเราเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่ากล้องหมู่นะ <laughs> วู้ฮู้ victory แล้วเฮ้ยนี่ก็ชนะเร็วดีนะเนี่ยดูดีว้าถือว่าฐานของเรานี่ปกป้องได้อย่างแน่นหนาแล้วก็แข็งแกร่งนะเอาล่ะเรามาเลือก skin ใส่ดีกว่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกมันว่าเจ้าหัวกล้องถ่ายรูปแล้วกันนะ
เป็นขวดไฟปาระเบิด
อ๋อเป็นมือปาระเบิดใช่เปล่าเดี๋ยวจะให้ไปวางระเบิดเจ้า Skibidi นะโอเคไปกันเลยหาแล้วอุ๊ยต่อไปเป็น Balloon Toilet เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถลอยข้ามกำแพงได้
อุ้ยน่ารักจุง
ไม่มีใครจะหยุดยั้งเขาได้ง่ายๆหรอกแต่ว่าเรามีมือปาระเบิดนะหรือว่ามือปาประทัดนะเราจะจัดการกับเจ้าหัว Skibidi Balloon ให้ได้เลย
โอ้โหบึ้มบึ้มเลย
นั่นไงมันมาแล้วนั่นน่ะมันอยู่ตรงกลางถนนน่ะ
เฮ้ยแย่แล้วอ้าวมันจะทะลุไปแล้วว่าระวังนะ
เขาต้องปาให้โดนมันจิ้วเนี่ย
โอ้โห
ล่วง
กระจายหรือจะส้วม
ข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยของฟรีของฟรีกดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
เฮ้ยตังค์เยอะแล้วไม่ต้องกดหลักลุยเลย
ไอ้บอลลูนไอ้บอลลูนบอลลูนมาไล่หัวบอลลูนไอ้เคลี้ยงเลยไอ้แม่นด้วยโอ้โดนเต็มเต็ม
เฮ้ยมันแหกข้อไปหมดแล้ว
โอ้
<laughs> ทุกคนกลับมากัน
ย เออเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา
ไปกันหมดแล้ว
ทันไหมทันไหมเอ้ยข้างบนมันมาอีกแล้ว
โอ้โหมาแบบ non stop เลยดูดิพวกเรารู้น่ะ
มันยิงระเบิดพิษมาเหรอเจอมือขวานเนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โห ไอ้เจ้าหัวโถส้วมทหารนี่มาบ่อยนะเนี่ยมาเป็นรายพางเลยหาแล้วแล้วเข้าด้านซ้ายเยอะด้านหน้ายังไม่มาแต่ว่าด้านซ้ายมาเรื่อยๆเราต้องจู่โจมปกป้องฐานทัพด้านซ้ายของเรา
ไม่มีทางที่จะสู้ระเบิดขวดเราได้แน่นอน
อันนี้มันถนนสามแยกไงเนี่ยโอ้โหเจอสามแยกเมื่อไหร่มีตีกันเมื่อนั้น
หลับสบาย
เอาล่ะทีนี้เราก็มาปลดล็อก skin กันต่อเลยดีกว่าเนาะแล้วก็นี่เลยไปเลเวลกันต่อไปดีกว่าเลเวลที่สิบสองเราก็วางยางล้อรถยนต์เหมือนเดิมนะแล้วก็ส่งลูกสมุน cameraman ของเราไปมือขวานกันนี่เลย
เอาเยอะๆเลย
เอาละ ส่งไปสู้แล้ว อันนี้ยังมาไม่ถึงกลางสามแยกกันนะเนี่ยมันไปหมดแล้วดูดิ
ก็ตัวเราเล่นอัพเต็มขนาดนี้มันจะไปสู้เราได้ยังไง
เก็บเรียบไปดูดิมาไม่ถึงแต่ว่าไม่แน่นะมันอาจจะมาทางด้านซ้ายแทนก็ได้เหตุด่วนเหตุร้ายมันมาทางด้านซ้ายอีกแล้ว
เฮ้ยเสียดายนะถ้ามันโผล่มาจากด้านหลังได้นี่มันเลยนะ
ไอหัวโถส้วมบอลลูนมันก็มาอย่าแล้วอย่าแล้วเราต้องจัดการมันจิ้วนี่ <laughs> อุ้ยแม่นนะเนี่ยแม่นจัดการเลยลูก cameraman
เฮ้ยเราติดพิษด้วยเห็นเปล่าไฟไหม้เลยอ่ะ
เราติดพิษไม่เท่าไหร่หรอกนะ เราพวกเยอะไม่ต้องห่วงจัดการมันเลยข้างหน้าข้างหน้ามันมาข้างหน้าด้านซ้ายก็มานี่ถ้ามันมีสี่ทิศทางจะทำยังไงเนี่ย
โอ้โหกัดลิ้นตายดีกว่า
ถ้ามันมีสี่แยกก็แย่นะเนี่ยแต่ว่ามันเพิ่งมีแค่สามแยกไม่เป็นไรหรอกมาใกล้ๆนี่นะจิ้วจิ้ว <laughs> เล่นซะล่วงเลย
ไม่เหลือ
โอเคแล้วก็เคลมเงินกับคริสตัลกันเลยดีกว่าเอาล่ะต่อไปเลเวลที่สิบห้าต่อนะเราจะต้องมาเจอกับ Hydra Toilet
โอ้ยแย่แล้วอ้อมนั่นมันหัวไฮด้าเลยนะมาตั้งสามหัว
เจ้าโถส้วมหัวไฮดราเขาบอกว่าตัวนี้แข็งแกร่งมากมันสามารถจะทำลายกำแพงของเราได้
ทุกคนตั้งแนวป้องกัน อ๋อไม่เหลือ <laughs> ไปแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันสู้เลย
ไหวเกิน
นี่เห็นเปล่าของเขาอ่ะวางแนวสู้เป็นแนวสามเหลี่ยมด้วยนะตั้งค่ายกลก่อนค่ายกลของเรานี่ไม่ธรรมดานะ
แล้วก็รวมร่างกันเรียบร้อย
<laughs> นี่ค่ายกลของเขาบุกนำหน้าทะลุทะลวงไปแล้วเราต้องตั้งค่ายกลให้เป็นสามเหลี่ยมเสร็จแล้วก็แตกขบวนแถวออกไปนะ
แล้วก็ทุบเลย
ว้าข้างหลังยังไม่ได้ทำงานนะเนี่ยข้างหน้าแค่เขาวิ่งไปก็ตายกันหมดละเอาล่ะ victory อีกแล้วต่อไปก็เลเวลที่สิบเจ็ดอุ้ยต่อไปเนี่ยถ้าเกิดแบบเลเวลสูงๆขึ้นไปเนี่ยจะไปเจอกับเจ้าหัวโถส้วมตัวไหนกันนะโอ้ยไอตัวนี้ต้องวางถังน้ำมันกันไว้ก่อนโอ้มาสามแยกเลยเหรอไอ้ยมันใส่หมวกมาด้วยอุ้ย แต่ตอนนี้ท่าทางจะบางนะเนี่ยจัดค่ายกลก่อน
อุ้ยน่ารักจุง ดูดิมันเป็นโถส้วมผู้ชายด้วยเห็นเปล่า
เห็นเห็นมันมีโถส้วมผู้ชายด้วยเราจัดค่ายกลของเราอะนะให้มันเป็นแนวขวางแล้วกันแนวแบบทะแยงมุมแบบนี้แล้วกันเนาะไม่ขอให้มาถ้าเยอะเท่าไหร่นะก็เข้ามาไม่ได้หรอกนะ
ถล่มไปเลย
ไอ้มันมาแล้วมาแล้วยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ก่อนโอ้ย อย่าให้มัน เข้ามาข้างบนข้างบนไอ้เจ้าหัวกล้องดีมากดีมากโอเค victory อีกแล้ว
เย้เชโย
ต่อไปเราก็มาวัดดวงกันที่เลเวลสิบแปดกันต่อดีกว่าเนาะโอเคตอนนี้ต้องกดรับ skin ฟรีกันก่อนเราจะปลดล็อกเจ้าหัว skin หัวกล้องยิงปืนนะตอนนี้จะเป็นมือปืนนะแต่ปืนแบบไหนต้องมาลองดู
และมีตะบองเหล็กด้วยนะเนี่ย
อ่ะส่งไปก่อนส่งไปเยอะๆตั้งค่ายกลดีๆก่อนโอ้ยยิงแล้วตุ้มโอ้โห
แล้วตัวนั้นเขาไปทำอะไรอยู่ตรงกลางน่ะ
โดนทุกดอกจับโดนทุกดอก
<laughs> บุกเดียวบุกเดียว
ตอนนี้เหรอเขาน่าจะเป็นแม่ทัพนะจิ้ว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 
อือยิงเป็น Star Wars เลยทีเดียว
ยิงไม่เลี้ยงเลยดูดิไอ้ข้างหลังก็ขยันยิงเหลือเกิน <laughs> ยิงเข้าไปยิงเข้าไปแล้วเข้ายิงเข้าไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่าให้มันมาถึงฐานทัพของเราได้นะวู้ฮู้ เรา victory อีกแล้วต่อไปก็ไปสู้กันในเลเวลที่สิบเก้าต่อแล้วกันนะ
อุ้ยด่านนี้น่าจะโหดนะ
ด่านนี้เราจะต้องเจอกับเจ้า Holy Toilet ถ้าบอกว่าเจ้าตัวนี้มีพลังของ Angel นะก่อนอื่นระวังถังน้ำมันก่อนเลย
ระวังนะอ้อมนั่นพลังแบบพระเจ้าเลยนะ
แล้วเราก็ส่งผู้กล้าไปสามทหารเสือออกไปเร็วออกไปสู้เขายิงเข้าไปยิงเข้าไป
นี่ต่อให้พระเจ้าก็สู้เราไม่ได้หรอกนะ
ไอ้เจ้าโถส้วมเทวดา
<laughs> ส่งกลับสวรรค์ไปซะ
มันน่าจะเป็นตัว Angel นะเพราะมันมีวงแหวนอยู่บนหัวอย่าแล้วอย่าแล้วลูกสมุนมาแล้วแล้วข้ารีบยิงสกัดไว้เจ้าสามทหารเสือ
เฮ้ยมันหลุดมาแล้วอ้อมแย่แล้ว
เราตั้งค่ายกลเวลาไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมันถึกมันถึก
มีสองคนผู้กล้าอยู่ข้างในนะมีมือปาระเบิดอยู่ข้างหน้าไม่ต้องห่วง
ทุกคนยิงแล้ว
แต่ตอนนี้แยกสายกำลังจะมาอีกแล้ว
อ้าวค่ายแตกแล้วไปกันหมดแล้ว
แล้วเข้าเราแปรขบวนแถวออกไปกันเร็วแปรขบวนแถวออกเป็นหน้ากระดานตอนลึกแล้ววู้ฮู้ชนะอีกแล้วในที่สุดเราก็กำจัดเจ้าหัว Skibidi ไม่ให้มาถึงฐานทัพของเราได้แล้วก็ต่อไปก็ไปที่เลเวลที่ยี่สิบกันต่อเลยละกันให้ขอดูหน้าตาของมันหน่อยสิตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรแต่ว่าเราส่งไททันสปิเกอร์แมนออกไปสู้แล้ว
นี่เลยตัวโหดสุดในทีมไปเลยโอ้โหดูยิงไงเลย
อืมระวังถังน้ำมันแบบนี้ดีกว่านะ
ขังไปเลย
ใช่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ
<laughs> ไม่ต้องให้ออกกันนะ ขังพวกเราไม่ได้ขังมัน
ใช่ เออมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งอย่าแล้วอย่าแล้วต้องปิดก่อน
<laughs> บังไว้บังไว้
เอาถังน้ำมันมาปิดก่อนปิดเส้นทางการเดินก่อนนี่เราก็วางกำลังทหารเข้าไปปึ๊บนี่ตีท้ายครัวด้วย
สงสารไททันนะอยากวิ่งไปมากเลยวิ่งไปไม่ได้อะ
เอาไปตุยหลังตุยหลังมัน ตุยหลังมันยิงเข้าไปจิ้ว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 อุ้ยดูดิ อุ้ยข้านี้ก็บาดเจ็บล้มตายกันไปเยอะแล้วยังไม่หมดอีกเหรอถ้านายยังไม่หมดแล้วก็เจอมือปืนของเราซะหน่อยเป็นไงล่ะจิ้ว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 
ไม่กี่สิบเท่าก็ยังไหวดูสิอุ้ยความโหด
มือปาระเบิดของเรานี่ชำนาญมากเลยนะปาแม่นทุกลูกเออไม่มีทางโดนพวกเดียวกันเองแน่นอนแย่แล้วมันมาอีกแล้วมันไม่ยอมเลิกลาง่ายๆดูสิมันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆมันไม่น่าจะมีจำนวนน้อยลงนะเนี่ยแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าทหารของเราเป็นหน่วยกล้าตาย
โอ้โหดูดิสุดขอบเลย
มันมัน <laughs> ถามว่ามันไปกระจุกกันอยู่ตรงนู้นล่ะ
ไม่ทันได้เห็นหน้าเลยเนี่ย หลับสเบย
มันจะกระจุกไปถึงไหนเอ้ยไปขบวนเท้าแล้ว <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ก็ผ่านด่านไปได้อีกด่านหนึ่งแล้วนะ เอาล่ะในที่สุดเราก็ผ่านด่านที่ยี่สิบมาได้แล้ว ก็โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่นปกป้องฐานทัพ Toilet Fight ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบเกมมือถือน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย